สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปนี้เราจะทำคลิปเครื่องส่งมาซ่อมนะครับ จากจังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดชื่อกับเบอร์โทรลูกค้าไว้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งเบื้องต้นว่าเป็นSamsung A7 2018 นะครับเรื่องของ คุยกันแล้วปลายสายไม่ได้ยินเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าจะเป็นชุดแพร ด้านล่างที่เป็นชุดไมค์ชุดตูดชาร์จนะครับมีปัญหา โอเค อันนี้ก็คือที่อยู่ร้านนะครับ มีที่อยู่ชัดเจนนะครับสำหรับใครที่จะส่งมาซ่อมก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเรามีหน้าร้านจริงที่อยู่ตรงนะครับ สามารถตรวจเช็คได้หลายช่องทาง อันนี้ก็จะเป็น ใบ จากเคอรี่นะครับ การันตีว่าส่งมาจริงแน่นอนนะครับ ชื่อที่อยู่ตรงทุกอย่างนะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้ลูกค้าแพ็คมานะครับ อย่างดีเพื่อป้องกันก็ใส่มา2ชั้นเลย แบบนี้ดีมากๆครับ เครื่อง ไม่เกิดความเสียหายแน่นอน ปลอดภัย 100% นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น Samsung นะครับ A7 2018 ตรงตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับตัวนี้ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่โควิดระบาดนะครับ เครื่องลูกค้าที่ส่งมาซ่อมนะครับ เราก็จะใช้ ทิชชู่นะครับ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ 99% ทำความสะอาดเครื่องให้ลูกค้าด้วย ก็ปลอดภัยทั้งช่างแล้วก็ลูกค้าที่รับเครื่องกลับแน่นอนครับ โอเค เราก็จะเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก่อนจะทำการแกะเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทสก่อนว่าอาการที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ย มันเป็นตามที่ลูกค้าเข้าใจหรือเปล่า เพราะมันอาจจะมีบางเคสนะครับ ที่เรื่องของการสนทนาบอกว่าลำโพงไม่ดังจริงๆ คือไม่ดังฝั่งตรงข้ามอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน ฉะนั้นเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่อง เช็คแล้วก็ตรวจสอบก่อนแกะเครื่องนะครับ ลูกค้าไม่ได้ให้ซิมมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ หาซิมที่ร้านใส่เทสก่อน
โควิด เขาเอาจะออกเข้าสิ ไปอยู่ไหน ไหนวะอยู่ เดี๋ยวนะ แล้วส่งให้หาไม่ดูไม่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะโทร test ก่อนนะครับ
ไม่อยู่
โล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 โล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  โลโล โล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  โลโล โอเค หลังจากตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ตรงตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็คือระหว่างการสนทนาเนี่ย เราจะได้ยินเสียงปลายสาย แต่ว่าเวลาเราพูดไปเนี่ย คนที่คุยฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือ ปลายสายของเราเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเราพูด ฉะนั้นก็ ไมค์เนี่ย เสียแน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็จะมา แกะเครื่องแล้วก็ตรวจเช็คกันเลยครับ คือรุ่นนี้น่าจะเป็นชุดแพรทั้งชุดนะครับ มันจะเป็นชุดตุดชาร์จ ชุดไมค์
ผมจะโอนแบงค์ 500
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเครื่องก่อน แล้วก็เพื่อความชัวร์ตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง ทีนี้รุ่นนี้นะครับ เราจะต้องแกะจากฝาหลังนะครับ งัดฝาหลังก่อน เราถึงจะไขน็อตเอาตัว body นะครับออกมาได้ ก็ขั้นตอนการแกะเดี๋ยวผมจะ เอาตัวเครื่องนะครับ ไปวางที่เตาทำอุณหภูมิสัก 2-3 นาทีเพื่อที่จะให้กาวนะครับ มันอ่อนตัวแล้วเวลาแกะเนี่ยมันจะแกะง่ายนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เอาไปวางไว้ที่เตาทำความร้อนนะครับ กาวก็อ่อนตัวแล้ว เราก็จะใช้แผ่นฟิล์มนะครับ สอดเข้าไป เราก็ใช้น้ำยาช่วยนิดนึงนะครับ เราก็ค่อยๆลูดไปได้เลยนะครับ 9 1 1ไปแล้วให้อ่านได้ ก็ เรามา อันนี้ก็จะเป็น body นะครับ เคสกลาง เราก็แกะออกเรียบร้อย นี่ครับ ตัวไมค์นะครับ ที่ใช้คุยสนทนานะครับ จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ จะเป็นชุด ซับชาร์จนะครับ แบบยกชุดเลย ก็คือจะมีเรื่องของ หน้าที่ทำงานในเรื่องของลำโพงนะครับ เรื่องไมค์ เรื่องตูดชาร์จ แล้วก็ หูฟังนะครับ แล้วก็มีในส่วนของชุดสัญญาณ นี่นะครับ ก็จะเป็น หน้าตาของ ชุดซับชาร์จนะครับ แบบยกชุด เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแบบยกชุดกันเลย
ตรงนี้ไม่มีเหมือนกันนะพี่นะ
นี่นะครับ ก็จะเป็น ชุดแพรชาร์จอันใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเก่า อันนี้เป็นอะไรใหม่ที่เราจะเอามาเปลี่ยนนะครับ คือเราจะเลือกแบบเปลี่ยนแบบยกชุดนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะชัวร์กว่านะครับ
เออโถเอ้
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบแล้วก็
ย
test กัน
ใจเสียเลยว่าตามหาย ว่าแบงค์500
โอเค เราก็จะประกอบแค่ test เฉยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ประกอบสมบูรณ์นะครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราก็จะ test ชุดแพรใหม่ก่อนนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ชุดใหม่นะครับทำงานหรือเปล่า test ให้ชัวร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไขน็อตให้ครบ แล้วก็ประกบฝาหลัง พอเดี๋ยวประกอบเสร็จ 100% แล้ว เผอิญ ชุดซับชาร์จนะครับ มีปัญหาเราจะต้องแกะอีกรอบนึงเนี่ย อันนี้อาจจะทำให้เสี่ยงต่อความเสียหายแก่ตัว body ฝาหลังได้นะครับ ฉะนั้นก็ test ให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยประกอบ กลับแบบสมบูรณ์นะครับ โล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  โลโลเช็คเช็ค 1 2 3โลโล โลโล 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 โอเคครับ หลังจากเปลี่ยนนะครับ ชุดใหม่ก็กลับมาทำงานเป็นปกติเรียบร้อยนะครับ ก็ เรียบร้อยทีนี้เราก็ประกอบตัวเครื่องได้เลยครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ไข น็อตนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะประกบฝาหลังนะครับ เราก็จะทำความสะอาดตัว กล้องนิดนึงนะครับ เป่าเผื่อบางทีมีฝุ่น เข้าไปอะไรแบบนี้ฮะ ทีนี้ตอนแกะนะครับ เราแกะแบบให้กาวเดิมนะครับ ติดฝาหลัง เวลาประกบลงไปเราก็ไม่จำเป็นจะต้องลงกาวอื่นๆเพิ่มนะครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ประกบลงไป กาวก็จะ เสมอตัว body นะครับ ตัวฝาหลังก็จะเสมอกันพอดี ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับSamsung นะครับ A7 2018 ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ชุดใหม่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการปรึกษางานซ่อมนะครับ ส่งงานมาซ่อมจากต่างจังหวัดก็ ติดต่อที่ข้อมูลด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็เรามีหน้าร้านนะครับ
ตกน้ำหวานเนี่ย
เรามีหน้าร้านและมีตัวตน 100% ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ก็ผมเองต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ